สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มผ้าแห้งค่ะ มือนี้แหม่มผ้าแห้งเดินทางมาที่วัดออสิตฉายาบกขี่สามมือบกกินข้าวสามมือถาบออกตัวนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ มาเดินทางมามาติดตามแนวทางตัวเลขกับออสิตค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งมือนี้ออสิตเพิ่นสิมีตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบอค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่รอบรอบวัดค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
อ่า
เจริญพร
มื้อนี้ก็มากวนปูคือเก่านั่นแหล้วงวดบางหนึงคือว่าให้
ให้พวกเขา
ให้ตัวใดปูงวดบางหนึง
ให้ห้าหก
ให้ห้าหกโอ้ยแต้มเดียวนึงก็ถือพละ
บ่ถือก
เขาเจ้าซื้อเรียกเขาเจ้าที่บ่ซื้อขึ้นซื้อลงอยู่บ่เนาะอืม
บ่เขาเจ้าซื้อตรงๆน่ะ
ให้ห้าหก
เออไปซื้อห้าหก
ก็บ่ซื้อเพื่อห้าเจ็ดเนาะ
บ่ซื้อยังเปลืองเงิน
อืม ผีบอกหนพระบอกขึ้น
โอ้ยบ่มีแต่คนบอกคืน
เออคนบอกขึ้นกับคนพระกับคนเนาะกับคนบอกขึ้นพระบอกขึ้นก็ขึ้นคือกัน
มันบ่เขาคือเขาเจ้าดอก
ครับผมเอางวดนี้ละงวดเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างปูเอ้ย
โอ้ย ยังร้านค้าก็ที่เอาเงินแสนหนึ่ง
เนาะงวด1มีนาคมนะครับ เลขบนผู้ให้ศูนย์เก้าแปดกับสามเก้าห้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อส่วนเลขล่างเป็นห้าเก้ากับสี่เก้า
ไปกลับเอาเลยข้างบน
ไปกลับเอาทั้งๆกับไปซับเอาเนาะปูเนาะ
อ่า
ซับหกประตูเจ็ดประตูอหยังก็ว่ากันไป
เด่นแปดบน
เด่นแปดบน
เด่นแปดบนหรือว่าเด่นแปดบน
เนี่ย เห็นบ่เด่นแปดบน ล่างเด่นอย่างปู
ร่างก็เด่นสองตัวรวดแล้วที่กับเก้าน่ะ
ล่างเด่นสองตัวสี่กับเก้าออกน้ำกันอาลาด
ที่กับเก่าจะได้ดินหลาย
มาน้ำกันเนาะมันก็
มาน้ำกันเลยว่าสั่น
เอาท่อกันฮักพี่เสียดายน้อง
มันมานำกันเด้มันก็เลยเรียนนำกัน
สี่กับเก้าอืมเอากัดเห็นว่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมาหอดปูก็จัดให้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่างวดนี้นะครับ
เมื่อย ค่าเฮ็ดเวียกอยู่
ครับเฮ็ดอีหยังล่ะปูอยู่หั่น
บ่ได้ โอ้ยเฮ็ดจัดสวนเฮ็ดสาน้ำ
เฮ็ดสาน้ำ
อืมจัดสวนดอกไม้
ให้เป็ดให้หยังไปสละติบ่ปู
โอ้ยเลี้ยงต้นไม้นี่แล้วสาน้ำยามแล้งมันบ่มีน้ำเด้เพราะน้ำในสามันก็สิซึมออกมาต้นไม้ก็สิได้กิน มันก็สิเขียวไปนำกัน
โอ้หมายถึงต้นไม้ในวัดนี่เนาะปูเนาะ
แม่นเขาก็ปล่อยน้ำลงสาน้ำในสาก็สิปอไหลออก ล้นออกก็สิซึมลงไปในดินก็สิต้นไม้ซึมนี่ก็สิเขียวตลอด
ที่ถมดินเอิดเติดไว้นี่ก็มีศรัทธาใหญ่เพิ่นอยากมาซอยเฮ็ดซอยสั่งไปละศาลาปูเอ้ยเป็นแต่แล้วง่ายบ่ปู
โอ้ยจักจังใดดอกคาราคาสั่งเศรษฐกิจบ่ดีเนาะ
ครับ
แต่ที่ได้ขึ้นยามใดบ่ศรัทธากับบ่ทันมีดอก
ครับ
ก็ เฮ็ดผ้าป่าวันที่สิบสามเมษายนนี่จักสิได้หน่อยได้หลายปานใด
โอ้
วัดกับวัดกลางป่ากลางดงเนาะศรัทธากับบ่มี
ครับโอ้กะกลางกะกลางผู้ดอกขี่รถมาจนนิดหิวเร็วรีชั่วที่ฮอดกะไดปูเนาะแต่ว่าก็เอาอยู่ไกลปานใดกะมันกะบ่หนีความศรัทธาของคนบ่ได้ดอกแม่นสิอยู่ไกลปานใดก็แล้ว แต่หนีศรัทธาญาติโยมบ่ได้ดอก อยู่ไกลปานใดก็มาเห็นมาสร้างปูอ่านี่ละงวดสิมานี่ละเลขออก49เฮานี่มันแม่นทันตัวบัดนี้สิไปไสนี่เลขออก49เด่น8นี่
สัตว์ก็ล่อเงินเหลืออีกสี่หมื่นบ่ได้สัตว์ก็ได้
อันนั้นก็ปู
สัตว์สัตว์บนยอด
สัตว์บนยอด
โอ้ชัดบนยอดไอ้พระพระพุทธรูปเนี่ย
บ่แล้วบนซุ้มประตู
โอ้บนส้มประตู ชัดนะครับ ยัง
เฉพาะชัดขาดสี่หมื่น
ชัดเนี่ย
สี่หมื่นเก้าอืม
อืมเสเวตชัดนี่บ่ปู
แม่นสเวตชัด
เสเวตชัดอ่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อปูมาเด้อเดี๋ยวผมจะทิมเบอร์โทรปูไว้ด้านล่างครับก็โทรมาโลด ปูบอกว่าขันบ่ฮอดเที่ยงคืนจะโทรมาเด้อเพิ่นปูว่าอืมยามนอนๆพอได้ลุกขึ้นมารับโทรศัพท์เนี่ยปูว่า
คู่ใหม่คู่ใหม่ อันนี้ครับ เข้ามานี่หนึ่งงวดสองงวดสามงวดนี่งวดที่สี่
ครับ เข้ามาให้ว่าสูตรนี่นี่สูตรที่ปูปล่อยเดี๋ยวนี้นี่ก็คือเข้ามาสามงวด
อืม
ต่องวดแล้ว
แม่น
งวดที่สี่ได้สี่เก้าตัวเดียวนี่ก็ถือว่าเดี๋ยวเรามาตามงวดที่สี่เนาะปูเนาะ
แต่ว่าก็จะเสียมันหลายนะ
มาเชียร์อยู่ที่ลังเทียมันถือสามงวดแล้วเนาะปู
มันถึงสามงวด แต่ว่างวดที่สี่ก็จะเสียมันหลาย
ครับ
ก็ยับในจักหน้อย จะให้บอก
ยับยับยับไปทางไหนล่ะปูยับทั้งขึ้นทางลงหรือจังไหน
ยับ ยับ ลงก็ได้ยับขึ้นก็ได้ยับขึ้นบ่ได้ดอก
ว่า
ยับลงเหรอ
ยับลงเนาะ
อ่า
คันยับขึ้นมันจะเป็นสี่ศูนย์เนาะปูเนาะ
เออคันคันที่ยับก็ยับตัวหน้าก็ขึ้น
ยับตัวหน้าบ่
เออ
พัฒนาก็สามเก้านะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปูก็เริ่มแบไตมาจังหน่อย
ยับตัวหน้าก็หาก็หาเก้า
โอ้ห้าเก้าโอ้
นั่นปูบอกยับตัวหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆเด้อครับ เด้อ
ยับตัวหน้าก็หาเก้ายับตัวล่างยับตัวหลังก็สี่แปด
โอ้เอาเขียนแน่เขียนแน่เสียละมือเขียนคอยไปใส่ละ
มันพอดีมาส้น
อืม
ส้นกับสูตรนี้
อืม
สูตรนี้เด่นล่างห้าเขาศูนย์เขานะก็คือสามศูนย์
ครับ
อันนี้ก็เก้าสองถือ
ครับ
แต่บนตัวนี้มันมาส้นกันมันบ่มันบ่ต่ำกันนี่
ครับ
สองสูตรนี่บ่ต่ำกัน นี่สองสูตรนี่ต่ำแต่สี่เด้อ
ครับ
นี่ต่ำแต่สี่แปดเด้อ
ครับ
ยับยับขึ้นโอ้
อืม มั่นใจสูตรใดก็กันวะนี่ปูสองสูตรนี่
สองสูตรมันก็เข้าทั้งหมดเนาะแต่ว่าสูตร
มันเข้าทั้งสองสูตรติ
แต่สูตรนี่เข้าดูก็หมูอืม
สูตรทั้งพี่เขาดูก็มูสูตรเขาดูก็มูวันนี้ได้ตัวไหนปู
ได้แปด
ได้แปดตัวเดียวเนี่ย
เออได้สี่แปด
เป็นสูตรบนบ่ปู
มันลางได้หรอนี่
สูตรล่างโอ้เป็นสี่แปดน้ำสี่แปดอ่าล่างล่างล่างเขียนสี่แปดไว้น้ำสี่แปดครับยังกับปู
สามแปดสี่แปดล่าง สูตรนี้นะ
สะ ครับผม
นี่สูตรที่สอง
เราทั้งสองสูตรนี่เราผสมกัน
เอาสองสูตรผสมกันก็ได้สี่แปด
ครับผม
ตัวเดียว
อ่า ตัวนี้หาเก้าเขียนแล้วเนาะ
นี่แล้วสูตรนี้แต่ว่าระวังสูตรนี้ละนี่ มันตรงนี่ห้ามกลับกลับฟ้าผ้านี่สูตรนี้
โอ้สูตรนี้คันออกออกตรงว่าว่ามีกลับเลย
อ่าบ่มีกลับขันกลับฟ้าผ้า
โอ้คันกลับฟ้าพาเลย
สี่เก้านี่คันคันออกก็ออกตรงเลย
โอ้
บ่ให้กลับสูตรนี้
สี่เก้าแต่ว่าขึ้นลงได้อยู่แต่ว่าห้ามกลับ
แม่น ห้ามกลับ
คันสมมติว่าอ่าคันสมมติว่าลักหน่วยสีลบ่มีขึ้นลักหน่วยมีแต่ลงได้
ลงเลย
ลงได้ก็คือเป็นสี่แปดเนาะ
อ่า
อ่าสมมติว่าลักสิบมันนี่ลักสิบขึ้นหรือลงปู
ขึ้น
ลักสิบขึ้นให้ขึ้นเป็นห้าเก้าเนี่ยเขียนเอาตัวนี้เนาะ
อ่าขึ้น อืม
อะเอาสั้นตัวบาดนี้คักเลยเด้บาดนี้เนาะปูเนาะ
กันพูดสิ พูดสิกันมันก็กันสามนี่คือสิเอ้อสามดับขี้เลยดับขี้ไม่ได้หรอก
ครับ โอ้งวดนี้ดับ เลขขี้ดับเนาะปูเนาะ
เลขขี้ดับหลักสิบอะหลักสิบสิเป็นหยังก็สร้างแต่ว่าบ่แม่นเลขขี้
โอ้นั่น
ยังเก้ายังที่ก็เป็นบ่ได้เจ็ดก็เป็นบ่ได้ห้าก็เป็นบ่ได้สามก็เป็นบ่ได้
ครับ ครับผม
อ่าดับขี้เลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เหลือสี่ตัวเดียว
ครับน่ะเห็นบ่
แบบขี้หลัก
ก็เลยฟัน
อืม
ฟันขาดเลย
หลักสิบดับขี้ อืม ขี้กับพิจารณาเอาครับพ่อพี่น้องครับ เลขขี้มีตัวใดแน่สำหรับหลักสิบปูก็ได้เออ ให้มาซื้อติดเลขขี้บ่มีโอกาสวันต่อไป อืม
อยู่ที่ว่างหันบ่มานะ
ให้ว่าสูตรเลขหลายพวดเนาะปูเนาะ
หลายโอ้ยสิว่าร้อยถึงมันบ่แม่นดอก
มันน้อยตัวอันที่
อืม
แต่บน
เหยียบได้ใส่ปิกอัพไปย่ำไปหันไปนี่สูตรเลขเอาแต่ว่าก็ว่าเป็นหยังก็เอาสูตรที่มันเข่านี่ละปูสูตรที่เข่านี่ก็คือสี่เก้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อสี่เก้ากับห้าเก้าสูตรที่เข่าเข่าแล้วสามงวดเขาก็จะมาลุ้นงวดที่สี่ว่าสิเข่าบ่เข่า
อืม สูตรนี้ก็เข้านี่
สูตรนี้เข่าอีกแล้วบ่ปู
นี่ก็สูตรได้หนึ่งห้าเก้านี่นี่
ไม่คือเข่าหลายสูตรเถอะ
อืมเห็นบ่หนึ่งห้าเก้านี่ก็ถือด้วย
โอ้หนึ่งหาเก้าสูตรนี้เขาจักงวดละปู
แต่งวด งวดวังหันมันผิดนี่
โอ้มันผิดงวดว่างหัน
เออ มันได้หนึ่งสามเก้าหก
งวดนี้ได้ตัวใดปู
งวดนี้มันได้สองแปดศูนย์สามแปดเก้า
โอ
มันเข่าเข่าสามแปดเก้า
้ สามเก้า
เออ
สามแปดเก้า
สามแปดเก้าบริเคียนน้อย
บ่ได้เขียนเขียนน้ำเนี่ยเขียนนั่นเนี่ยเขียนต่อไปนี่
สามแปดเก้า
สามแปดเก้าเอาเริ่มทีไรขึ้นจักหน้อยแล้วครับเพื่อนพี่น้องอุ่นใจแล้วบาดนี้
หลายตัวหลายเขาเขาเจ้าก็ซื้อว่าได้เด้อ
อืมมีอีกว่าปูนี่
โอ้ยมีดอก
สูตร บ่แม่นสูตรนั่นล่ะสูตรวังหนึ่งหันสูตรวังหนึ่งหันไอ้สูตรที่ว่ามีสามแปดเก้านี่ล่ะ
มันก็มีแล้วพุ่นสองแปดเก้าสองแปดศูนย์สามแปดเก้าสามแปดศูนย์
เอาง่ายๆว่ามันก็เข้าแปดเก้าคือเก่าดีเนาะปูเนาะเอาเอาที่ละเอาว่าเพื่อนรักร้อยก็ไปพิจารณาเอาผู้ใดจังไดก็ได้แต่ว่า
แมน
อ่าส่วนมากมันที่เข้าหลักหน่วยกับหลักสิบเนาะปูเนาะเข้าสองตัววันต่อไป
แมน
อืม
สูตรเด่นตัวเดียว สูตรเด่นตัวเดียวเด่นแปด
สูตรเดือนตัวเดียวเดือนแปดเขียนแล้วปู
อืม
เนี่ยเขียนแปดเขียนแล้ว
ห้ามาลางศูนย์มาบนมาลาง
ครับ
สองมาลางหก
ว่าหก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 บางหนึ่งน่ะไก่แลนมากบางหนึ่งว่าหาหาหาบางหนึ่ง
บ่ คันเป็นไปได้นี่ศูนย์แปดเก้านี่นะมันใจ
ศูนย์แปดเก้าเนาะปูเนาะศูนย์แปดเก้าให้ว่าเลขเก้าก็เลขแปดก็ถือว่าสวยอยู่สำหรับงวดนี้เนาะผมมักอยู่เป็นส่วนตัวกับมักอยู่
แต่ว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งที่ได้น้ำกัน สูตรที่ได้มา
ครับครับโอซีเก้าเตรียมแล้วแถวนี้ซื้อบ่ได้แล้วครับพ่อพี่น้องครับ ผู้อยู่ไก่อยู่ทั้งอื่นทั้งไก่ก็เอาไปพิจารณาได้
มาซาเนี่ยมันออกแต่มือตองวัดพุ่นนี่นี่
ว่าโอ้ตองวันนี้ปูได้รวด
เออ
โอ้ยบานนี้ก็สิได้ตองวันสิได้มาเลยจนเนาะ
มาตองวัด
ครับ
เปิดโทรเบิ่งค่ะ
อะเบอร์โทรปูดิ
ศูนย์เก้าแปดด้วยเก้าเหรอ
เบอร์เก้าศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
สามเก้าเก้าสอง
สามเก้าเก้าสองศูนย์เก้าแปดนี่มันเป็นนี่พอดีตัวนี้ปู
เนี่ย
เนาะ
นี่เก้าสองก็ออกกันนะ
อืมถึงว่าเก้าสองก็ออกแล้ว เดี๋ยวเก้าแปดยังบ่ออกตัวหน้าครับหนึ่งหนึ่งเนอะเนาะ
เนี่ย
ตัวอ่าวันนี้ก็รบกวนผู้ซ้ำนี่นะครับ
อ่าสิไปเฮ็ดเวียกต่อ
ครับขอบคุณปุ้ยหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาสาธุสาธุเจริญ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของออซิดค่ะใช้ยาไม่ขี้ไม่กินข้าวสามวันเลยค่ะ พี่น้องถ้าบออกก็สันค่ะ แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่คัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมักกะจัดค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้สติกรลงทุนทุกครั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกะขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ